หัวข้อถัดไปนะคะ แนวโน้มของกราฟ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ถ้ากำหนดให้ไข่ไก่ราคาฟองละห้าบาท เราสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนไข่ไก่เป็นฟองและราคาไข่ไก่เป็นบาทสำหรับจำนวนไข่ไก่เจ็ดฟอง แปดฟองไปได้เรื่อยๆนะคะ และแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองปริมาณได้ดังกราฟต่อไปนี้ค่ะ อันนี้เราเคยเขียนกราฟอันนี้ไปแล้วนะคะ ในกรณีที่กราฟของความสัมพันธ์มีลักษณะเป็นจุด ถ้าต้องการดูแนวโน้มของกราฟของความสัมพันธ์ เรานิยมเขียนต่อจุดเหล่านั้นให้เป็นเส้น ซึ่งจะเห็นแนวโน้มของกราฟของความสัมพันธ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงดังรูปค่ะ ก็คือเราจะลากเส้นเชื่อมจุดเหล่านี้นะคะ ในทางกลับกันเมื่อมีกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองปริมาณ เราอาจบอกแนวโน้มของความสัมพันธ์จากกราฟได้ โดยที่กราฟนั้นไม่จำเป็นต้องแสดงค่าบนแกน x และแกน y หรือพิกัดบนกราฟ เช่น ร้านอาหารแห่งหนึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา โดยร้านนี้สามารถรับรองลูกค้าได้สูงสุด แปดสิบ คน และมีลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหารในแต่ละช่วงเวลาแสดงแสดงได้ดังกราฟต่อไปนี้ค่ะ อันนี้ก็คือกราฟที่เขาให้มานะ จากกราฟค่ะจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเริ่มเปิดร้านเวลา สิบนาฬิกาจะมีลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ อันนี้ก็คือเริ่มเปิดร้าน จะเห็นว่ากราฟเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ พบว่ามีลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารเต็มร้าน จากนั้นค่ะจำนวนลูกค้าก็ค่อยๆลดลงจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ อันนี้ก็คือการดูข้อมูลจากกราฟนะคะ เราก็สามารถอ่านแล้วก็แปลความหมายของกราฟได้ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าอันดาขี่จักรยานจากบ้านไปยังจุดชมวิวบนสันเขื่อนนะคะ กราฟต่อไปนี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางและเวลาที่อันดาใช้ในการขี่จักรยาน โดยที่ข้อมูลนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้แสดงรายละเอียดอะไรเลยนะคะ แต่จากกราฟเนี้ยค่ะ เราจะเห็นว่าการเดินทางของอันดามีสองช่วง ทำไมถึงรู้ว่ามีสองช่วง เพราะว่ากราฟที่ได้นะคะ ก็จะมีเส้นตรงสองเส้นนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองช่วงค่ะ อันนี้คือช่วงที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้คือการเดินทาง ครูใช้อีกสีแล้วกันนะคะ อันนี้คือการเดินทางของดาในช่วงที่สอง นะคะ อ่า ซึ่งจะเห็นว่าการเดินทางของอันดาเนี่ยค่ะ เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ ดังนั้นอัตราเร็วในการเดินทางจึงเป็นอัตราเร็วที่คงตัวทั้งสองช่วงเลย เนื่องจากทั้งสองช่วงค่ะ ใช้เวลาเดินทางใกล้เคียงกัน เห็นไหมคะ เวลาที่ใช้อ่ะค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ระยะทางในช่วงแรกค่ะ นี่คือช่วงแรกนะคะ มากกว่าระยะทางในช่วงที่สอง แสดงว่าอัตราเร็วในการเดินทางในช่วงแรกนะคะ มากกว่าอัตราเร็วในการเดินทางของช่วงที่สองนั่นเอง ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ เก้า ค่ะ จากการสอบถามยอดขายโทรศัพท์รุ่น A และรุ่น B ของร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ข้อมูลดังกราฟนี้นะคะ จากกราฟจงตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ในเดือนมีนาคม ร้านค้าแห่งนี้ขายโทรศัพท์รุ่นใดได้มากกว่ากัน และนักเรียนทราบได้อย่างไร เดือนมีนาคมอาจจะไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนบนกราฟ แต่เรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันอยู่ช่วงประมาณไหน ระหว่างมกราถึงพฤษภาคมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดือนมีนาคมในช่วงนี้จะเห็นว่ารุ่น A ขายได้มากกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบไปเลยค่ะว่าขายรุ่น A ได้มากกว่า เขาถามต่อว่านักเรียนทราบได้อย่างไรนะคะ เราก็ตอบว่าเนื่องจาก กราฟยอดขายโทรศัพท์ รุ่น A สักครู่นะคะ กราฟยอดขายโทรศัพท์รุ่น A อยู่เหนือรุ่น B ค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ ในเดือนใดที่ยอดขายโทรศัพท์รุ่น A และรุ่น B เท่ากัน และนักเรียนทราบได้อย่างไรนะคะอ่ะก็เราก็จะเห็นนะคะจากกราฟนะคะ ที่ขายได้เท่ากันก็คือตำแหน่งนี้เนาะ จะเห็นว่าอยู่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ นักเรียนก็ตอบเลยค่ะว่าเดือนพฤษภาคม นักเรียนทราบได้อย่างไรนะคะ ก็บอกว่าเนื่องจาก กราฟยอดขายโทรศัพท์ รุ่น A และ B อยู่จุดเดียวกันค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ในเดือนต่อไปร้านค้าแห่งนี้ควรสั่งโทรศัพท์รุ่นใดมาขายมากกว่ากันเพราะเหตุใด ดูจากกราฟแล้วเราก็น่าจะตอบได้แล้วเนาะว่ารุ่นไหนนะคะที่ควรจะนำมาขายต่อ อ่านักเรียนก็ตอบไปเลยค่ะว่า รุ่น B รุ่น B ค่ะ เนื่องจาก แนวโน้มของกราฟ ยอดขายโทรศัพท์ รุ่น B สูงขึ้น เสร็จแล้วนะคะ